ข่าวดีลุมพินีเซ็นเตอร์ลาดพร้าว
ลุ
111 ได้รับการตรวจสอบจากวิศวกรเรียบร้อยมีใบรับรองใครที่
ได้ มี ใคร
panic จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวบอกเลยว่าอยากให้มาพักใจที่นี่อยู่ที่นี่บอกเลยว่าสบายใจแน่นอนนอนหลับได้อย่างสบายใจอยู่ที่นี่ยังเดินทางง่ายอยู่ใกล้กับ
บอก เพราะ นอน และ เพราะ
MRT สายสีเหลืองก็ห้างชื่อดังอีกด้วยนะทุกคนห้องนี้เป็นรูปแบบ
และ โดย
1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำโซนครัวและ
หนึ่ง
1 โซนนั่งเล่นขนาด
มาใน
29 ตารางเมตรบอกเลยว่าใครที่ของเยอะตอบโจทย์แน่นอนห้องเขากว้างงานผนังกับไฟดาวไลท์บอกเลยว่ายังใช้งานได้ดีเหมือนเดิมไม่มีรอยร้าวเลยสักนิด
บอก เพราะ และ คือ
ไฟก็ยังแสงสวยนวลตาเหมือนเดิมบอกเลยว่าห้องใหญ่ขนาดนี้แต่เฟอร์เขาให้มาอย่างอัดแน่นเลยก็ให้แอร์
นวล บอก และ
Carrier ตัวใหม่มาด้วย 1 ตัวดูโซนห้องครัวกันบ้างครัวเขาจะมีซิงค์ล้างจานแล้วก็ตู้มาให้เรียบร้อยเลยข้อดีของโซนครัวปิดเลยคือกลิ่นจะไม่เข้าห้องตรงข้ามก็จะเป็นโซนระเบียงติดตะข่ายกันนกให้แล้วเรียบร้อยนี้สามารถวางเครื่องซักผ้าและใช้เป็นโซนซักล้างได้เลย
ไป ห้อง ซึ่ง และ ที่ โซน
ไปกันต่อที่โซนห้องน้ำห้องน้ำจะอยู่ติดกับประตูทางเข้าห้องเลยนะทุกคนห้องน้ำด้านในเขามีสุขภัณฑ์มาให้ครบไม่ว่าจะซิงค์ล้างหน้าและโถสุขภัณฑ์เราบอกเลยว่าชอบลายกระเบื้องมากคือน่ารักสุดๆอะและโซน
ห้อง ห้อง ไม่ ซึ่ง
shower ก็แถมเครื่องทำน้ำอุ่นไปให้ฟรี1เครื่องเดินทางง่ายใช้เวลาไป
อยู่ที่นี่ เพราะ
MRT บางกะปิแค่ 2 นาทีใครจะไปเดอะมอลล์บางกะปิก็แค่
ส่วน
4 นาทีเท่านั้นใกล้แบบเดินไปได้เลยสนใจห้องนี้ต้องรีบทักเลยด่วนๆ
คือ ใคร